เดือดกลางโรงพยาบาลเลยค่ะ หมออินเดียรัวหมัดใส่ผู้ป่วย หลังถูกขอให้พูดสุภาพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอินทิราคานธี เมืองชิมลาทางตอนเหนือของประเทศอินเดียค่ะ แพทย์ที่ถูกพักงานคือนายแพทย์รากอบนาลูลา แพทย์ประจำบ้านอาวุโส ส่วนผู้เสียหายค่ะ คือนายอาจุนปันวา อายุ 36 ปี ซึ่งเข้ารักษาอาการหายใจลำบากค่ะ ผู้ป่วยเล่าว่าหลังตรวจเสร็จและนอนพักอยู่บนเตียง หมอเข้ามาสอบถามอาการด้วยน้ำเสียงไม่สุภาพ และใช้สรรพนามที่ถือว่าไม่ให้เกียรติเมื่อใช้กับคนแปลกหน้า เมื่อเขาขอให้พูดดีๆ จึงเกิดการโต้เถียงกัน ก่อนที่แพทย์จะลงมือชกต่อยทันทีค่ะ คลิปจากผู้ดูแลเผยให้เห็นว่าหมอชกผู้ป่วยหลายครั้ง ขณะผู้ป่วยพยายามป้องกันตัวเองค่ะ หลังเกิดเหตุปันวาก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ ขณะที่ญาติๆและเพื่อนของเขารวมตัวหน้าโรงพยาบาล เรียกร้องให้จับกุมแพทย์ และขู่ว่าจะประท้วงหากไม่มีการดำเนินคดีค่ะ ด้านผู้อำนวยการแพทย์โรงพยาบาล ออกแถลงการยืนยันว่าได้สั่งพักงานแพทย์รายนี้แล้ว และอยู่ระหว่างการสอบสวน โดยผลสอบเบื้องต้นพบว่ามีมูลความผิดค่ะ ทางนี้ทางการอินเดียกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม โดยรัฐมนตรีสาธารณสุขของรัฐได้ขอรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN